เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu นะ ก็คลิปนี้ก็จะแปลกนิดนึงเป็น Seven Knights นะ ก็เป็นเกมที่ช่วงนี้ผมกับ เหล่า community ของเราเนี่ยติดกันงอมแงมนะ ก็ตอนแรกผมก็คิดอยู่สักพักแล้วว่าจะทำดีไหม แต่ว่า ลองทำดูละกันนะ ก็คลิปแรกนะ ก็จะเป็นคลิป แนะนำ status ยอนฮีนะครับ C2 ในการฟาร์มฝันร้ายนะครับ ฟาร์มฝันร้าย 12-1 เลยแล้วกัน ก็เพราะว่า ถ้าทำ status ได้ประมาณนี้เนี่ย
อ่อนหัดเสียจริง
ยังไงก็ต้องไปถึง 12-1 ฟาร์มถึง 12-1 ได้อยู่แล้วนะ แต่จะผ่านด่านไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่นะครับ น้องยอนฮีของผมนะ skill นะครับ
ไปกันเลยไหม
อัพเต็มทุก skill เลยนะ พลังโจมตีเวท นะครับ อยู่ที่ 3,798 นะ อัตรา cri อยู่ที่ 83 ความเสียหาย cri อยู่ที่ 216 นะ อ่ะ แต่เซตนะครับ ผมใช้เซตวัวอยู่นะ ใช้เซตวัวอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับทำ build status ยังไงก็ได้ให้มันเป็นอย่างนี้นะ ฟาร์ม 12-1 ได้นะ เซตวัวนะครับ แต่ถ้าใครที่ build status ได้ประมาณนี้แล้วเป็นเซต Hydra เนี่ย หรืออาจจะลดหลั่นลงมาหน่อย ลดหลั่นลงมาหน่อย หมายความว่ายังไง หมายความว่า ความเสียหาย cri อาจจะ 210 200 ต้นๆเนี่ย แต่ถ้าเป็นเซต Hydra เนี่ย มันก็จะได้นะ แต่จะทำยากกว่าเซตวัวเยอะนะ เพราะเซตวัวเนี่ยเขาได้เพิ่มอัตรา critical มานะครับ 30% เวลาใส่ครบเซตเนาะ แหวนนะครับ ผมใส่แหวน 7% แหวน 5 ดาวนะ แหวนเพิ่มอัตรา cri 6% แล้วก็ ใส่ orb เสริมเข้าไปเพิ่มความเสียหายอีก 2% นะ มันต้องใส่สุดนะครับ ไม่งั้นจะฟาร์มไม่ไหวนะ ยอนฮี C2 นะครับ ก็สาเหตุที่ผมทิ้งอัตรา cri ไว้ที่ 83% นะ เพราะว่าถ้าน้องยอนฮีเขา C4 นะครับ น้องเขาจะเพิ่มอัตรา cri มาอีก 18% ซึ่งจะทำให้ 100% พอดี ผมทำเผื่อน้องนั่นแหละ จะได้ไม่ต้องแก้ของหลายรอบนะครับ ก็ การฟาร์มฝันร้ายของน้องยอนฮีของผมตัวนี้นะ อัตราก็ประมาณ ผมจะตีไปว่า 90% 95 แล้วกัน 99 แล้วกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่า cri มัน 83 บวกอันนี้อีก 6 เป็น 89 นะ บางทีมันอาจจะมีพลาดได้นะ อาจจะมีพลาดได้บ้าง แต่ผมลงไปประมาณ 300 มันก็แพ้แค่ 3-4 ครั้งเองนะครับ อาจจะเป็นเพราะผมโชคดีนะ ติด cri บ่อยนะครับ ส่วนสัตว์นะ ส่วนสัตว์นะ สัตว์เลี้ยงนะครับ ผมใช้ น้องเฟิงน้อยนะเดี๋ยวผมเปิดเฟิงน้อยผมให้ดูนะครับ
อ่อนหัดเสียจริง
เฟิงน้อยนะ เพราะว่าผมทำน้องโน้ตไม่ทันครับ ผมก็เลยลองใช้น้องเฟิงน้อยดูเฟิงน้อยเขา พอใช้ได้นะ พอใช้ได้นะ เขามี skill ของน้องเขาเป็นเพิ่มความเสียหาย critical อีก 25% นะครับ แล้วก็ศักยภาพตอน 6 ดาวนะ ผมสุ่มได้ 8% ถ้าใครสุ่มได้ 10% จะยิ่งดีนะ แต่นี่คือผมสุดๆแล้วครับ สุดๆเท่าที่จะทำได้แล้วก็คือได้มา 8% แล้วน้องยอนฮีผมฟาร์มไหวนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ตอนที่น้องเขาฟาร์มอยู่ตอนนี้นะครับผมปล่อยฟาร์มอยู่เดี๋ยวผมเปิดไปดูว่าน้องเขาฟาร์มอยู่นะฮะ นี่ครับเพิ่งจบไปเลยนะเดี๋ยวรอดูรอบหน้าละกันนะ
ข้า จะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย
ส่วนแทโอที่ผมใช้ทีม2เป็น C6 ก็จริงแต่ว่า เป็น C2 ก็ได้นะหลายคนน่าจะรู้แล้วครับสำหรับแทโอเนี่ยถ้าจะฟาร์มฝันร้าย 11 6 1 11 1 12 1 อย่างเงี้ยยังไงก็ต้อง C2 ขึ้นไปนะเพราะว่ายังไงก็ปาด2ทีไม่ตายอยู่แล้วถ้าของเราไม่แน่นจริงนะแทโอนะครับอันนี้ผมก็ รอแทโอเขาตายก่อนครับมันเขาก็จะรำนิดนึงนะรอเขารำนิดนึงนะฮะ
ข้า จะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย
นี่ครับ จบแล้วนะรอเริ่มเนาะเธอน้องยอนฮีมาใหม่นะครับ เฉลี่ย58วินะก็ถือว่าค่อนข้างเร็วอยู่นะ58วิ ชั่วโมงละ60รอบนะนี่ครับ วิธีการสังเกตว่า damage เราพอไหมก็คือถ้าน้องยอนฮีเขาใช้2 skill อะแล้วมีตัวตาย2ตัวแบบนี้คือพอใช้งานได้แล้วนะพอไหวนะพอมีลุ้นนะครับเนี่ยแต่น้องยอนฮีผมดัชนีพิฆาตไปครับตาย3เลยนะเห็นไหม ถ้าแบบนี้คือยังไงก็ฟาร์มสบายนะ win rate นี่คือเยอะนะ99ถึง 100% 90 90 up ละกันนะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่มียอนฮี C2 และไม่มีตัวที่ฟาร์มไหวแต่ด้านด่านมาถึงแล้วนะแต่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ย ที่ดันด่านมาจนถึงได้ 12-1 ได้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าหลายๆคนนะครับน่าจะ มีตัวพอประมาณแล้วแหละ ผมแนะนำจริงๆนะครับว่าอย่างน้อยก็ควรฟาร์มควรดันมาให้ถึง12นะเพราะว่า มอน12นะครับแถวหลัง อ่อนแอกว่าแถวหน้านะครับ อ่อนแอกว่าแถวหน้าแต่มันจะไม่เหมือนด่าน11นะครับด่าน 11-1 เนี่ยมอนอ่ะมันจะมีพลังป้องกัน600ทั้งแถวหน้าทั้งแถวหลังนะแต่12นะครับ มอนอ่ะ จะแถวหน้าจะมีพลังป้องกัน600ครับ600กว่าๆจะเยอะกว่า11อยู่หน่วยหนึ่ง2หน่วยนะแต่แถวหลังเนี่ยจะมีพลังป้องกันอยู่ที่400เท่านั้นนะมันช่วยให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนทีมที่ตะลุย11เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ้ยพี่มันไปไม่ได้อะมันไม่ไหวอะมอนของ11มันถึกมากก็ทีมเดทนะครับช่วยคุณได้นะดูสภาพผมก็แบบนี้ครับ <laughs> สภาพผมก็เนี่ยเห็นไหมมีแต่ใช้ทีมเดทกับเวทนะครับตะลุยมานะเพราะว่าทีมกายภาพไม่ไหวแล้วนะครับ โอเค สำหรับ status น้องยอนฮี ก็มีประมาณนี้ละกันที่ผมจะมาแนะนำสำหรับในการฟาร์มฝันร้าย 12-1 สำหรับคนเป็น C2 นะถ้าใคร
ไปกันเลยไหม
C เยอะๆหรือฟาร์มของมาแน่นแล้ว และฟาร์มได้แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าทุกท่าน build stat กันยังไงนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะสวัสดีครับผม